ครับสวัสดีครับ วันนี้เรื่อง blogger นะครับ เรามาเรียนรู้ในช่วงที่2นะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะครับ วันนี้ จะไปดูการสร้าง template แล้วก็การสร้างธีมนะครับ การเปลี่ยนธีมทำยังไงกันบ้างครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ก็ให้พิมพ์ไปที่ blogger เลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ โอเค คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะโหลด blogger เอาไว้ในหน้าแอปมือถือเราได้เลยนะฮะ เราแตะที่3ขีดขวามือ แล้วก็ แตะคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอหลัก แล้วก็ ตรงนี้คือ blogger นะฮะ เราให้เราพิมพ์นิดนึงว่าไอ้บล็อกที่เราโหลดเข้ามานั้นชื่ออะไรนะครับ ผมก็พิมพ์ว่า blogger ยาสีฟันนะครับ แตะเพิ่มเข้าไปนะครับ แตะเพิ่มนะครับ ลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าที่เราเพิ่มเข้าไปหน้าตายังไงนะครับ นี่เกิดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ยาสีฟันนะครับ เวลาเราเข้ามาแก้งานนะครับ หรือว่าเข้าหลังบ้านของ บล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่แอปนี้ได้เลยนะครับ เป็นเหมือนแอปเลยครับกดเข้าไปนะครับ ก็เข้ามาหลังบ้านได้รวดเร็วทันใจนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาดู วิธีการเพิ่มธีมกันเลยนะครับ การสร้างธีมหรือว่าการ แก้ไขธีมนะครับ ให้กดที่3ขีดซ้ายมือนี้นะครับ แล้วกดไปที่ธีมนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะฮะ นี่เราสามารถเปลี่ยนปรับแก้ธีมได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนธีมนะฮะ ไล่ดูได้เลยนะครับ ว่าอยากได้หน้าตายังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมเองก็ จะชอบธีมแบบง่ายนะครับ Simple นี่คือเป็นธีมแบบง่ายนะครับ แล้วก็อีกธีมหนึ่งที่ ผมใช้อยู่เรื่อยๆก็คือเนี่ยฮะ ก็คือแบบรูปภาพนี่นะครับตัวนี้ ซึ่งแบบรูปภาพนี้ใช้บ่อยนะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ดูเราใช้งานง่ายดีนะครับ เรากดไปที่แบบรูปภาพนะครับ ถ้าเราชอบแบบนี้เรากดไปที่ธีมนั้นเลยครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เราดูก่อนนะครับ ตัวอย่างว่าเว็บไซต์ที่ออกมาหน้าตาอย่างไรนะครับ ให้กดดูคำว่าตัวอย่าง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ก็สวยดีนะครับ ถ้าจะใช้ธีมนี้ก็ กดกลับไปนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ กดคำว่าใช้ จากนั้นกดรับทราบครับ โอเคนะครับ ซึ่ง ธีมนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้อีกนะครับ กดที่คำว่าปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งความกว้างนะครับ ความกว้างก็คือเมนูด้านซ้ายกับด้านขวานะ นะครับ อันนี้ขนาดทั้งบล็อกนี่960นะครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนของเมนูด้านขวาเนี่ย320 310นะครับ อันนี้คือมาตรฐานของเขาเนาะ มาดูการออกแบบครับ จะให้บล็อกของเรามันหน้าตายังไงนะครับ ตามรูปเลยเนาะ ด้านบนเนี่ยเป็นส่วนของเนื้อความนะครับ ซึ่งผมก็ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฮะกดเข้าไปโอเคนะครับ ส่วน ช่วงท้ายก็เอาตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามา ไปดูบล็อกก่อนว่าถ้าใช้ธีมนี้หน้าตาออกมายังไงนะครับ กดที่3ขีด แล้วก็ไปดูบล็อกนะครับ กดคำนี้เข้าไป โอเค เห็นไหมหน้าตาอย่างนี้ครับผม สวยงามนะครับ เป็นที่ต้องการแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับสีนิดนึงนะครับ ยาสีฟันนะครับ ให้มันเป็นสีฟ้าๆหน่อยหนึ่งนะครับ กดย้อนกลับ1ครั้ง แล้วก็ไปกดปรับแต่งนะครับ สีเห็นไหมเมื่อกี้สีพื้นมันเป็นสีแดงๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีธีมตรงนี้ เอาสีฟ้าๆหน่อยนึงนะครับ กดเข้าไป คือเมื่อเรากดสีฟ้าเสร็จตรงนี้นะครับ กดเลือกสีตรงนี้เสร็จนะครับ กดแล้วเราก็ ให้เราสไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ แล้วเลื่อนไปด้านบนอย่างเงี้ยครับแล้วเลื่อนสไลด์ไปด้านบน มันจะเจอปุ่มบันทึกอยู่มุมขวามือนะ ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่คือปุ่มบันทึก การปรับแต่งต่างๆนะครับ ต้องกดตรงนี้ก่อน ลองเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จ แตะย้อนไป แล้วก็กด3ขีด กดดูบล็อก นี่ฮะ โอเค เนี่ยสวยงามแล้ว สีสันตามที่เราต้องการแล้วนะครับสำหรับการเลือกธีมแล้วก็การออกแบบนะครับ layout ก็จบเพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงการ แต่งสีพื้นหลังต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
A tisket, a tasket, a green and